แล้วก็สวัสดีคุณผู้ชมนะครับผมนะวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Scum นะครับผมเดี๋ยววันนี้ <coughs> ผมจะพาไปดูจุดฟาร์มที่น่าสนใจนะสำหรับมือใหม่นะทุกคนนะ ที่ว่าเป็นจุดฟาร์มที่ ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับมือใหม่เนาะ คิดว่าถ้าใครถ้าเป็นมือใหม่เนี่ยแล้วก็ไปฟาร์มตรงนั้นผมคิดว่า ได้เลยแหละนะ หรือถ้าแบบว่าเซิร์ฟไหนที่แบบว่าเขา ไม่ได้เน้นย้ำเรื่อง สร้างสิ่งปลูกสร้างอะไรเงี้ยผมว่าไปอยู่ตรงนั้นเลยอ่ะน่าจะโอเคเลยนะ มันเป็นที่ที่ แบบ สุดยอดอ่ะเออผมไปลองไปมาแล้วมาดูนี่ ปึ๊บนี่เป็นไง <laughs> นี่คือพอผมไปมาไปรอบเดียวเองนะทุกคนนะดูดิ มันเป็นโรงงานปลาทูน่านะฮะทุกคน โรงงานปลาทูน่าครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะ จุด จุดฟาร์มหรือว่าโรงงานปลาทูน่านั่นเองนะครับผมโรงงานอาหารกระป๋อง มันจะอยู่ตรงนี้ ตรง เนี่ยผมตรง เอ หนึ่ง นะ ถ้าดูในแผนที่จะเป็นตรงนี้นะผมนะตรงจุด เอ หนึ่ง พอดีเลยนะครับผม เนี่ยครับผมทุกคนดูดิแม่งมีโคตรเยอะ ฟาร์มไปเลยครับผม มาแล้วหนึ่ง มีเยอะมากจริงๆครับผม ตรงไหนก็เจอ บ้างไม่เจอบ้าง เยอะแน่นอน เฮ้ย ไปมาได้ โอ้โหไม่รับคนก่อนมาเลย มาตั้งตัวได้เลยนะใครคิดว่าไม่ใหม่เนาะ มาตั้งตัวได้เลยนะเพื่อนใหม่ที่เข้ามาตามนี้ได้หลายวันนะบอกเลย ตามทีเดียวผมเดี๋ยวไปหาตามน้ำนะไม่เดี๋ยวนะเริ่มต้นโอ้โหหลายคนเลยนะ นี่ เยอะมาก เป็นฟาร์มที่สุดเลยก็ได้นะครับผมนะแต่คุณเริ่มต้นใหม่เนาะ เยอะแล้วเยอะจริงอ่ะเจอทุกลังเลยเจอกองเลย โอ้โห สบายๆครับอย่างนี้ นี่เป็นโรงงานนะครับผมนะ เยอะมากครับผมนะ ผมไม่ได้ตกใจฟาร์มฟาร์มเล่นไปเลยโอ้โหเลยก็มีคนที่ บางเซิร์ฟอาจจะมีคนที่ไปแล้วนะไม่รู้นะอยู่ในซิงเกิลเยอะเลยเนี่ย โอ้ my god ดูสิ ดูสิเยอะมาก เหลืออีกสองสามลังเลยคน นู่นลังนะ นู่นนู่นอีกเยอะครับเยอะ บอกแล้วเอาใบใหญ่ใบเดียวไม่น่าพอนะฮะ กินกินกันจุกๆไปเลยคือฟาร์มเลยไม่ได้ไปต่อไปเลยเรื่องของกินเนาะเรื่องอาหารเนี่ยอิ่มแน่นอนครับอิ่ม เนี่ยก็อิ่มครับผมตรงนี้ โอ้โห เยอะนะไม่ใช่เยอะทุกคน อยู่ได้นานเลยนะครับ ถ้าขยันก็วิ่งไปวิ่งมาฟาร์มอยู่เนี่ย ฟาร์มซ้ำๆเนี่ยอยู่สบายเลยทุกคน แต่ใครที่ได้สบายทั้งชาติเนี่ยโลก Scum เนี่ยใครที่ตรงได้เนี่ยก็มีหุ่นยนต์นะ อย่ายุ่ง เดี๋ยวเราเข้าไปดูตรงไหนดีกว่า ตรงนี้ไม่มีอะไรนะตรงนี้มันตามไม่ได้นะไม่มีอะไรให้เราตามให้ลงผลิตลงจุดนะ น่าจะเหลือ ไหนวะ สองลงดีกว่าสามลงตรงนี้เดี๋ยวมาเก็บเลยเยอะโคตรเยอะ โกดังมันพื้นที่กว้างเลยโกดังใหญ่โกดังผม เยอะมาแล้ว ตรงนี้ได้มาแล้วเป็นไง ไม่มาดูสิอ้าวยัง อิ่มอร่อยกันทั้งครอบครัว อิ่ม <laughs> อิ่มอร่อย นี่ถ้าผมมีเพื่อนเล่นนะเว้ยผมจะมายึดตรงนี้เว้ยแล้วผมจะตั้งอันนี้ไว้เลย ตั้งค่ายไว้ข้างหน้าทางเข้าเลยเว้ยแล้วก็ เรียกเรียกค่าอันนี้เลยเก็บเลยเก็บเงินเลย เก็บค่าผ่านทางเลย เออใครมาก็ได้ผมเก็บหมดแล้วเข้ามาข้างในมันก็มาแย่งกันเอา <laughs> นี่ผมไม่มีเพื่อนเล่นไง น้องๆผมเขาก็ไม่เล่นเกมนี้กันก็เลยเลยผมคนเดียว มัน <laughs> เศร้า มันเศร้า โอเค ไปต่อครับผม ตรงไหนวะเนี่ยทีนี้กู <laughs> หลงเลยทีนี้มันใหญ่มากก็มันใหญ่จริงๆหลงอ่ะ มีหลงครับงานนี้มีหลง โอ้ไม่น้อยนะเนี่ย มีซอมบี้นอนอยู่ตรงนั้นหนึ่งตัว แล้วเข้ามาหาเราอีกหนึ่งตัว จัดการทีละตัว อึ คาตนะไว้ใจได้ อาจจะไม่พอนะครับกระเป๋า หนึ่งใบเนาะ เดี๋ยวเราดูกันนะว่าจะพอไหม ถ้ามาคนเดียวแล้วไม่มีของไม่มีไม่มีกระเป๋ามานี่ผมว่าโคตรเฟลเลยนะ โคตรเซ็งอ่ะคือมันได้ไม่เยอะอ่ะ แนะนำให้มีกระเป๋าใบใหญ่ๆหน่อยนะครับ frame rate ตกเลย เอ้ตรงนี้มันผมจะไม่เคยมา นั่นไงจริงๆเลยผมไม่เคยมาตรงนี้ว่ะ คืออะไรวะ ผมเองก็ยังเดินไม่ทั่วนะฮะ ผมก็หลงทาง โอ้ยเดี๋ยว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  กระตุกกระตุก โอเคเอาไปนว่าแค่นี้แล้วกันนะครับเนาะ ก็ถ้าใครชอบอย่าลืมจะกดไลค์กด subscribe นะครับสำหรับมือใหม่นะก็สามารถเข้ามาลองดูได้นะ จุดฟาร์มตรงนี้นะครับผมตรง เอ หนึ่ง เนาะ โอ้มีน้ำให้ด้วยเห็นไหม สบายสบายครับผมถ้ามาใช้ชีวิตอยู่ในนี้นะ โคตรสบายอะบอกเลยนะครับเจอกันครับผมสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับ อันนี้ยังฟาร์มไม่หมดนะ ผมมันกระตุกไง นี่ครับผม เอ หนึ่ง ตรงนี้เลยนะครับ โอเคแล้วเจอกันครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย